โอ้ no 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 no. Oh my freaking โอ้โห แถวนี้ปลอดภัยแหละ
แมนก็ได้ยินเสียงหัวใจ
โอ้ลุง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 ใจเย็นนะลุงนะลุงลุงเราคุยได้ลุง
ลิฟต์ก็ปิดช้าได้เกิน
ชอบ ชอบไปแล้วชอบเราค่ะเพื่อน ไปแล้วกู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 ไปแล้วไปใกล้กูอยู่ ว้าว ว้าวว้าวชอบ เฮ้ยใต้ดีมันตันใต้ดีมันตันโอ้
กูกำลังจะเดินออกมา
รับมารับ
ไม่รู้จะโดนดักหรือเปล่า
มารับกูทีมารับกูทีขอร้อง โอ
ทำไมโมเทลมัน้มีเสียง
โอ้อุปฟวยอุปฟวย
ไม่พึงกระสง
อุปฟวยอุปฟวยอุปฟวย ไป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  เฮ้ยรอดเนี่ย กูซอกก่อนกูซอกก่อน
ข้างโรงพยาบาลกัน
ไม่ลงไปวันลงไปวันชอบเปิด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 ขอร้องชอบไปไหนชอบกูชอบกูอยู่โรงเรียน
วิ่งวิ่งเปิดประตูเปิดประตู อ่ะคนกูเห็นหนังฝรั่งเขาชอบเอาโซฟามากั้นกันนะ ว้า
มาดูโอ้
มันรู้มันเด้งอ่ะ
รีบ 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 ขอร้องรีบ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 ไปไปรีบรีบรีบไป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 โอ้รอดรอดรอดปลอดภัยไหม นี่ชอบชอบชอบไปไป ฮัลโหล
แมนปิด
ชอบป้องกันชอบเร็ว
แมนมึงหันมึงเดินมาจุดซ้าย
ฮะ
นั่นแหละศพกูอยู่นั่นนะแม่
โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยวนะโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ โอ้ไม่นะชอบไม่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 ห้องนี้แหละ ข้าหน้าดีตรงนี้ข้าจะมาเฝ้าพระเจ้า ข้าต้องการที่จะมาโอ้ไหว้พระเจ้า ไม่พระเจ้าพระเจ้า
ว้า
ชอบชอบถังขยะชอบลงไปเลย
อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย
ถังขยะลงไปเลยลงไปลงไป
ขึ้น ลงไฟดิวะ
ลงไปลงไปลงไปปิดปิด
ปิดปิดปิด
นี่แหละปลอดภัย
แต่กูได้ยินอะไรแปลกๆนะเว้ย
ไม่มีไม่เชื่อมลองเปิดดิ
โอปก้าเปล่าโอปก้าเปล่า
ไม่มีเปิดดู
ไอ้เชี่ยกูไม่กล้าเปิด